ก็สวัสดีครับพบกับรายการ Event Class Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Sniper Ghost Warrior 2 นั่นเองครับภาค 2ความเดิมตอนที่แล้วก็เพื่อนเราที่ถูกจับไปหรือเปล่า แล้วเราต้องขี่รถมาไปหาตามพวกอะไรพวกนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตาม มั่วๆนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราขี่เรือมาเมื่อกี้นะครับ มาตกอยู่ในเกาะ แต่เรือเราไม่พังครับ เรามาจอดเองหน้าเราจะมา หาพวกใหม่หรือเปล่าครับ เพราะต้องไปช่วยไอ้เพื่อนเราที่ถูกทำลายครับ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนวะ ผมอุ้ยอะไรผมตกใจนึกว่าเครื่องบินตก ผมเห็นนี้ตัวหนึ่งอ๋อ อยู่นู่นใช่ไหม ผมเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งอะไม่รู้อยู่ไหน ไม่น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บตัวนู้นก่อน เพราะเรามาคนเดียวนะครับ เพื่อนเราก็ถูกจับไปหมดแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับ หาไม่เจอ โอเคครับ ใจเย็นใจเย็น เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นละ เห็นแล้วครับ อยู่ไหนวะ บอกเห็นแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหน นี่ครับ เป้ามันไม่นิ่งครับ ยิงไปก็ เฮียแล้วครับ มันยิงไม่โดนนะครับ คนข้างล่างอาจจะรู้ก็เป็นได้นะ ย่องนี่ครับไป เอามาเก็บกันดีกว่าครับ มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนู้นทำอะไรครับ มองไม่เห็น เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ย น้ำตก สวยครับ เดี๋ยวเราเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนครับ เอา เราต้องลุย มีจอเข้ปะเนี่ย ไม่มีนะ โอเคครับ มีตัวล่างตัวหนึ่งครับ ผมเก็บตัวนี้ได้ไหม มองไม่เห็นนะครับ เก็บของได้ป่ะ เฮ้ย อยา ใจเย็น มองเห็นเองเหรอวะ อ๋อ อย่า รอครับ รอ ไปไหนวะ เดี๋ยวรอไอ้ sniper นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนำไส้นะ ไม่มาทีครับ มาแล้ว มาแล้ว มา อ้าว มาแล้วอยู่ไหน มันไปอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวรอหันหลังไปครับ เนี่ย ยิงไม่โดน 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 โอเค ชิบหายแล้วครับ งานมาแล้วครับ งานมาแล้ว งานมาแล้ว มาแล้ว มันไปรวมอะไรกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ยิง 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 ยิงไม่ตายนะครับ มา ขึ้นมา ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ผมไม่อยากจะบูนะครับ ลองขึ้นมา โอเคครับ ยิงแล้ว ตรงไหนตัว แล้ว เอ้า มันจะลงไปทำไมครับ ไปไหนแล้ว โอเคครับ ยิงไม่โดนเลย มันเป็นหลบอยู่ตรงไหนเนี่ย เหลือตัวเดียวครับ โอเค เห็นละ โอเค โอเคครับ ให้เราไปไหน ต้องเดินขึ้นข้างบนหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่ครับ อยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวมีสไนด์กระสุนพร้อม โอเคครับ ลุย โอ้ย หัวใจเต้นแรงครับ หัวใจเต้นแรง ไปครับ mission ที่3 โอ้ย หายใจ หายใจ ดูพลังหายใจครับ ดูหัวใจเราเต้นครับ เป็นร้อย รู้สึกนี่จะ เราจะอยู่ในค่ายนะของมัน ต้องระวังตัวนะครับ ตายไป ให้มันเห็นก็ไม่น่า จะใช่นะครับ พอมันเห็นปุ๊บ ก็ชิบหายเลยครับ โอเค เรามาอยู่ข้างบนแล้ว เรา โอ้โห เอามีคนมาร์คให้ ผมมองไม่เห็นน่ะ อ๋อ เห็นละ โอเคครับ มีคนมาร์คให้อยู่ โอเค มันมีตัวเนี่ยมันจะเห็นผมไหมอะ โอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ยเห็น มันเห็นมันเห็น ไปไหนแล้ววะ โอ้ยไกลเกินครับ หายแล้ว อุ้ยจะอย่าอย่าอย่า อย่าอุ้ย หลบได้อีก มันหลบได้ อย่าอย่า เหลือสองตัวตรงนี้นะครับ อุ้ยอย่าอย่าให้มันเห็น อย่า เหลือตัวหนึ่งเห็นนะเห็นเห็นโอเคครับ เคลียร์ ลุยครับลุย กระสุนก็หมดด้วยครับ เราบูบูบูหนัก โอเคครับ โอ้ยน่าจะเยอะตรงนี้น่าจะเยอะ มีข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงไหนวะโอเค เก็บเรียบร้อย ตรงนี้ก็ F ปีน
Make sure you have a clear picture of the situation before taking any action.
ไปไหนครับ มึงให้กูปีนนี่นะ ใจเย็นดิ มีตัวหนึ่งอยู่นู่นนะครับ กดย่องเลยครับ กดย่องมา โอ้ยอย่ายืนดิอย่ายืน อยู่ไหนครับผมไม่เห็นอะ เราต้องขึ้นไปข้างบนนี่หว่า เฮ้ยอย่า อยู่ตรงไหนวะ ขึ้นมาดูครับ เดี๋ยวจะเห็นนะ อ๋อเจอแล้ว ไม่ตัวมองไม่เห็นนะครับเห็นตัวเดียว แม่งตัวเดียวนี่ครับ ตัวน่าจะอยู่ ไหนวะ ไม่มีนะ อ๋อเจอละ เจอแล้วครับ กลางตัวไปดิโอเค โอ้ สุดยอดปีนครับ เอ้ามึงก็ปีนฮะ โอเคครับในเรดาร์มันมีโอ้ยสองตัว ไหนอะ ผมมองไม่เห็น โอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เย็นนะ โอเคตายหนึ่งครับ ไปดูเพื่อนนี่นี่ไง โอเคครับ ลุย วิ่งวิ่งวิ่ง นะ เอา ให้มานี่ก็หายละออกขึ้นไป เอ๊ะ ขึ้นไงครับ กด F โอเคครับ ลุยกันดีกว่า ลุยกันต่อยาวๆไปครับ โอ้ game อาจจะ ดูสวยนะครับแต่มัน บั๊กเยอะไปหน่อยก็โอ้นะ มาลองเล่นกันได้ครับ ง่ายๆครับ แต่ที่รู้ๆว่าเรามาอยู่ไหนก็มีนะ โอเค ผมว่าผมเห็นนะ เอาเนี่ยไง บอกแล้วว่าเห็น
The only ways to
โอ้ทะเลอยากเล่นทะเล
water level will break your fall.
รีบๆครับเห็นแล้วหนึ่งตัว ไม่เก็บตัวนี้ได้ ไม่มีปัญหา ครับเดินมาไหนโว้ มองไม่เห็นได้ไง โย มองไปได้เลยเหรอ โอเคครับอย่ามองนะ โอ้โดด บุ้ม ไม่รู้มึงจะโดดเนี่ย โอเคครับ ขึ้นมาหายใจมั่งก็ไม่เป็นไรนะ ดำน้ำดูปะการัง อู้สุดยอด ไปครับ นะ อ้าว อย่าบอกให้เก็บนะครับได้ ฮึบ ฮึบ ครับ เก็บให้หมดเลย ยังไงครับ ใบไม้บังยังยิงได้ มันเซน เอาชิบหายรู้ตัวแล้วมั้งเนี่ย อะไรบ่นอะไร กดตัวครับ โอเค อู้ เรียบร้อย ไปดีครับดำน้ำไป ดำน้ำไปขอลอยดีกว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออก โอเคครับ ลุยครับผม ว่ายน้ำเร็วๆว่ายไม่ได้ครับ อ้าว อ้าว ไม่ขึ้นด้วย ไม่ขึ้นทางนี้ด้วย โอเคครับ ยังไงก็ได้ครับ อ๋อ ยังไม่จบอีกเหรอ โอเค ไม่จบก็ไม่จบ มา พร้อมลุยแล้ว เดี๋ยวพักหายใจแป๊บ โอเคปะ ไม่มีคนนะ ขอให้ไม่มีคนนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องบู๊ ไม่อยากบู๊ครับ นะครับ ลุยครับ เฮ้ย มีนี่ด้วยเครื่องเล่นนะ สำหรับคนที่เคยไป ญี่ปุ่นนะ จะรู้ครับ มันเป็นที่ดูวิวได้สุดยอดมากครับ เป็นยังไงครับ สุดยอด โดดได้ไหมเนี่ย ป๊าบ แน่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  ยิงไม่ได้ สวยนะ สวยนะครับ สุดยอด นะครับ ลุยลุย เร็วมันเร่งความเร็วไม่ได้ครับ เร่งไม่ได้อ้าว ไม่เป็นไรด้วย โอเค รู้เรื่อง เฮ้ย พ่อมึงมา ดูหน่อยดิ โอ้ย หลับ โอเคครับ จัดการละ เอาเป็นอาร์ต อ้าว โว้ ต้องยิงตัวสไนก่อนครับ มองไม่เห็นอะ เห็นละ เห็นละ เอ้า ว้าว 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 อ้าว ตัวล่างไปไหนละ โอเค ทำอะไร ทำอะไร มีนี่หนึ่งตัว มีนี่อีกหนึ่งตัว อุ้ย เจ็บนี้นาน โอเคครับ ลุยลุย เราต้อง ไปช่วยเพื่อนเราหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมมั่วมา ตอนนะ เรามั่วอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเกมมันก็พาไปเองครับ โอเค ไหนต่อ ต้องมา โอ้ย พักหายใจกันไม่ได้ หายใจกันครับ ใจรู้สึกจะเต้นแรงเกินนะครับ โอเค ทำไงจะโดดอีกอะ พอแล้วมั้ง โห ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปนี่งามไส้เนี่ย โอเค มีฮอ ยังไง นี่ครับ นั่นไงเพื่อนเราสองคนสองทำไมมาร์คสามวะ สองคนนะครับ มีคนถืออะไร ถืออะไรครับ โอ้ยรู้แล้วถืออะไร รู้แล้วรู้แล้ว ระเบิดนั่นเองครับ จะเป็นถล่มโลกไหนเนี่ย ใจเย็น วางระเบิดแล้วค่อยคุยกัน โอ้ชิป เพื่อนเรา ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ยอย่า อย่านะเฮ้ย นั่งลงนั่งลง คือไอ้เสื้อขาวยืนตรงกลางนี่คือหัวหน้าใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้เอาอย่าเพิ่งไปนะมึงใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเพื่อนเรา เวนเอ้ยฆ่าเพื่อน เนี่ยมัน mark จุดไหนเนี่ย ให้ยิงตัวหลังนะครับหรือว่ายิงตัวหน้า300กว่าเมตร มันตายแล้วเนี่ยครับ อ้าว ตกลงมันจะให้ยิงหรือไม่ให้ยิงครับ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ โอเคครับผมก็ไม่เข้าใจครับ โอเค ลุยต่อครับยิงเพื่อนกูเหรอ โอเคไหนมองไม่เห็นเรดาร์ เรดาร์ เรดาร์อยู่ไหนเรดาร์ ยังไง ถ้ายิงไปเราก็จบอ่ะ เนี่ย ไม่ยิงก็จบยิงก็จบ เอาไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับมั่วมาตลอดครับ โอเคครับ ให้ยิงไอ้นี่หรือว่ายิงไอ้นู่นยิงไอ้นี่ โอเคครับ โอเค ลุย เอื้อ เอื้อ ยอดเอาวิ่งหนีได้แล้วครับมาเพื่อเราเหลือไอ้หารอดตัวเดียวนี่นะ โอเคครับ support support ยิงอะไรเพื่อนโกโอ้โห มั่วนะเมื่อกี้ไม่โดนนะครับ เพื่อนเราต้องไปที่ฮอ หรือเปล่า อยู่ไหนแล้ววะ อ้าว โอเค โอเค ยิงอู้ เรียบร้อย ครับ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเว้ย เอาหายไปไหนแล้ววะ อ๋อไปวอช่วยด้วยช่วยด้วยกูติดอยู่นี่อยู่ติดอยู่ไหนไม่รู้โอเคแล้วแต่ มันให้ไปไหนน่ะ ยังฮะ โอเคมาเร็วๆ โอเคครับ เอาไปได้แล้วมึงอะเอา <laughs> อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อันนี้อย่าบอกให้โดดอะ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ให้วิ่งมาช่วย ยิงไหนอะ ยิงอะไรอะ อ๋อ คืออะไรวะ อ๋อ ไม่เข้าใจ อุ้ย อุ๊บ เอ้า อึ๊บ โอ้ย หัวแตก ตัวนึงครับ อยู่ไหนวะ ฮึบ อุ้ย เอ้า อุ้ย เอ้า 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 เออ เอา ไม่ตาย ไอ้เวน แม่งยิงไปแม็กนึง แม่งยิงไม่โดนเลย เตรียมตัวตายได้แล้ว เออ ภาพมันสั่น ใจเย็น โอ้ กว่าจะได้ เวนเอ้ย นอนได้ปะ RPG อยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยมึงไหน อะไร อะไร มึงจะยิงอะไรใส่เพื่อนกู มันจะมีอยู่2ตัวครับ เท่าที่เห็น โอเคครับ อัตราลมผมก็ไม่เข้าใจมัน ยิง เอ้า อยู่ไหนวะ ยิง จะโดนหัวโดนอะไร โดนอะไร เรียบร้อยครับ เหมือนจะมีรถอยู่คันหนึ่งนะ กำลังขี่มานี่ไง ไปไหนแล้ววะ นี่ ครับ เอาหาย อู้ คว่ำ โอเค ช่วยเพื่อนได้นะหนึ่งคน ชิป ไอ้ห่าเอ้ย มึงเอาระเบิดไปปล่อยไหนน่ะ กูจะใช้เครื่องบิน เอาไม่ใช่ มันจะระเบิด มันตั้งเวลาด้วยนี่ คือไงครับ ให้ผมไปหนา ผมมองไม่เห็นมึง อ๋อ โอเค แล้วแต่ โอเค คัสเซน วิ่งมา วิ่งมา เอ้ย หลัง นี่มันไง โอ้โห มันสาดกัน ยิงกันไม่โดนเนี่ย อู้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยมาหลายตัว ไอหัวโล้นนี่ใครครับ นี่ศอกทีรู้เรื่อง โอเคครับ อะไร มีฟื้นด้วยอ๋อ เอา เอา เราเหรอ นี่ไง เรียบร้อยครับ เรามาช่วยครับไม่ได้เรานี่ก็ตายหายไปแล้วโอ้ย ใจเย็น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  ใจเย็นรอด้วยรอด้วยไอ้เคียโดนยิงไอ้ห่าเอ้ยโดนยิง รอด้วยไอ้เคียโอ้ยพลังหัวใจเป็นร้อยอู้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันจะมีจระเข้ไหมเนี่ย หัวใจจะสอง โอ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว อ๋ออ้าวจบ โอ้ย โอเคครับ ก็ โดนมาเยอะนะครับจบไปแล้วอีก mission หนึ่งครับก็ติดตามตอนต่อไปนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยสวัสดีครับ